We'll take it slow. It slow. พี่ไมค์เป็นใครในดีมครับ อืม เอ่อ ดีมเราไม่ได้ตามขนาดนั้นอะ เออ คือคือเราฟังเพลงน้องนะแต่แบบไม่ได้มีเมนในดีมอะเออ ไม่รู้ว่ะ อืม ไม่ได้ไม่ได้มีเมนในดีมค่ะ เน็ตยังคงกระตุกเหรอคะแล้วก็ช่างมันละค่ะ ช่างหัวมันละค่ะ Open your eyes Open your eyes Open your eyes ใช่ แล้วก็จะช่างหัวมันละค่ะ กระตุกก็กระตุกแหละ แล้วก็จะไลฟ์อีกนิดนึง ถ้าเราแบบ ขี้เกียจไลฟ์แล้วเราก็จะไปดูการ์ตูนต่อ เราเพิ่งกลับมาดูไฮคิวทุกคน ไฮคิวคืออะไร ไฮคิวคืออนิเมะเรื่องหนึ่งค่ะ ที่ เป็น เกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอล อืม อยากฟังอันนั้นน้องดีมอะ ชื่อเพลงอะไรวะ เพลงน้องชื่อเพลงอะไร เพลงนี้ไหมนะ หรือไม่ใช่ ใช่ป่าวะ ใช่ไหมอะ เฮ้ย ใช่เพลงนี้ป่ะไม่รู้ฟังแล้วกัน พี่คิดว่าตอนพี่ตอนตัวเล็กไหมคะ เล็กค่ะ ออมตัวเล็กค่ะทุกคน อืม ออมตัวเล็ก ไม่เป็นมาหมีโจเหรอครับ ไม่เป็นค่ะ <laughs> เป็นมาหมีโจทำไม วงวันไลฟ์ชัดแต่กระตุก ไม่สนใจแล้วค่ะทุกคน ขอให้โชคดีกับการดูไลฟ์นี้นะคะ อืม ตั้งแต่อ่านจอยมาก็มองให้มันเหมือนเดิมไม่ได้แล้วค่ะกำ เหนือเมนที่ไม่คือใครครับ ใน เอ ซี ที ใช่ปะ เหนือเมนเราคือ พี่ไทยงกับเตนค่ะ แบบเหนือเมนเราเป็นเหมือนโพเทพเจ้าอะแบบ เราโดนเขาแบบตกจากแบบว่า perform อะเรารู้สึกว่าสองคนนี้แบบเวลา on stage มันแบบ แบบเก่งอะเก่งมากๆ <laughs> กระตุกใช่ไหม กระตุกก็กระตุกค่ะ เราจะไม่สนใจแล้ว อืม พี่มาชอบใครในไฮคิวคะ ก็คาราซุโนะแหละ แต่ถ้าชอบใครคาเงยามะมั้ง อืม น่าจะคาเงยามะ พี่ไม่แนะนำอนิเมะหน่อยครับ อุ้ยมันเยอะมากอะ ไปถึงเราอะดูเยอะมาก แบบแนะนำอะไร คือมันควรจะแนะนำไปทางไหนอะ คือแบบว่า ถ้าแบบ เมหลังๆมาที่แบบเพิ่งทำอะก็ เดมอนทุกคนน่าจะเคยดูอยู่แล้ว แล้วก็มี จูจูสึแหละค่ะ ที่แบบช่วงนี้ที่เราแบบเมหลังๆที่เรารู้สึกว่า ดีดีจริง จูจูสึ พูดเราพูดถึงบ่อยอยู่นะ <laughs> ใช่ปะ อะไรอะไม่รู้อ่ะ แบบไปทางไหนอะมันต้องเอาไปเวไหนไม่รู้อ่ะ คือเราดูหลายทางมากมันเลยแบบ ต้องบอกอ่ะ อืม ชิปใครใน เอ ซี ที คะ ทุกคนนี่มันเป็นคำถามแบบ คำถามตัดมิตรภาพประมาณนึงนะรู้ปะ อืมเราก็เราก็มีคู่ชิปของเราแต่แบบ เออทุกคนอย่าคิดมากนะแบบมันแค่แบบว่าเป็น taste ของเราเฉยๆ เรา ship เรา ship แจยงค่ะเรา ship แจยง กับโดเตนค่ะ <laughs> ใช่ อึ๊บ อืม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  เราจะ ขยับไปเพลงประเทศอื่นแหละ เย้ ทุกคนคะถามแบบอะไรเราก็ได้นะ เพราะแบบเราก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน เอาจริงไหม หมายว่าผู้ชายชอบมาเยอะไหมครับ ไม่รู้เลยค่ะ อืมไม่รู้อะ ไม่รู้เต็งไม่รู้เลยครับ เพลงนี้เพลงอะไร เมื่อกี้เรนโบว์ถ้าเมื่อกี้นะ เมื่อกี้เรนโบว์ไม่รู้ว่าในนั้นมันคือแบบถึงไหนแล้ว ถ้าแบบให้เพลงน้องดีมชื่อเรนโบว์ค่ะ ในบั้มใหม่ จะฟังอะไรอ่ะ อ้าวกำจะฟังอะไรเนี่ย โอเคจัสตินก็ได้ อยากขยับ ประเทศนิดนึง อืม เธอจะซื้อเสื้อน้องเมฆของ Uniqlo ไหมครับ ซื้อค่ะ ซื้อค่ะ เอาจริงป่ะ คือแบบวันก่อนหน้านั้นเราเพิ่งซื้อเสื้อวันพีซไป แล้วหลังจากนั้นก็แบบ ไปเห็นว่า Uniqlo จะทำคอลเลคชันจูจูสึ ก็คือแบบ ได้ เจอกัน จะซื้อทันไหมอ่ะ เราว่าแบบเราอยากได้หลาย เราอยากได้หลายลายมาก Cause I'm off my face, you love it, you I'm out my head, so into you. อีโคมาเหรอ But I'm forever ruined by you. นี่คือในคือเอาจริงว่าตอนนี้ในเมนต์อะมันเพิ่งถึงเรื่องคู่ ship เว้ย เราไม่ตรงกันอีกแล้วค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นต่อให้เน็ตมันจะเป็นยังไงแล้วก็ช่างหัวมันแล้วค่ะ ไม่สนใจใยดี เอาจริงเราแบบว่า รู้สึกว่าด้วยความที่คอนโดมันอยู่ชั้นสูง หมายถึงแบบชั้นมันสูงอะค่ะ เออ มันก็เลยอาจจะสัญญาณหรืออะไรก็ตาม ไม่สน ไม่สนแล้ว แบ Into you and I don't know how you do it. วันนี้เธอกินของหวานย่างกินแล้วค่ะ เรากินชานมไข่มุกไปอ้วนมาก <laughs> ทำไมเหมือนที่ My โฟร์ อีฟ จังเลยคะ อ๋อ นี่ My โฟร์ อีฟ นะคะ รู้ไหม เนี่ย My โฟร์ อีฟ จริงๆแล้วมันแฝดกันค่ะ ชื่อมิน เอาเลย เป็นร้อนในทำยังไงดีคะ อย่าไปโดนมันค่ะ จริง อย่าไปโดนมันค่ะ เป็นร้อนในก็อย่าไปโดนมัน เจ็บตัวเปล่าๆอยู่เฉยๆค่ะเดี๋ยวมันก็หาย <laughs> เป็นคนตะกะอย่างเงี้ย เป็นคนแบบเวลาเจ็บตัวหรืออะไรจะปล่อยไว้อย่างนั้นอะเดี๋ยวมันก็หายเองอะไรเงี้ย เตึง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  I'm Girls, girls, I'm a boss in this world. Yeah, I can roll past ballerina twirl, skating through the city with my snapback on. Still be looking pretty with no makeup on. And your red lips, but meet me on the corner, you were like quick. They be like, baby, baby, how you get so fine? But I don't do no favors for the studio time. Mama. ไม่ชอบทุเรียนไหมชอบค่ะ แต่ว่าเราชอบทุเรียนทอดมากกว่า ถ้าเทียบนะ สุคุนะกับโกโจเลือกใคร โอ้ยแม่ เซนเซแล้วกันเพราะยังรู้สึกว่าเรายังไม่เจอสุคุนะทำประโยชน์อะไรให้เลยก็เลย เออถึงมันจะเท่แต่แบบว่า อืม เซนเซแล้วกันค่ะ รีวิวตำแหน่งเจาะหูหน่อยครับ เอ่อ มีตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ อันเนี้ยเจ็บสุด เจ็บมากๆ แล้วก็ เอออุ๊ย คนอีสาน <laughs> แล้วก็มีอันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วแบบตันไปเยอะมากแล้วค่ะ มันก็เลยเหลือแค่นี้ เผาอาอ้อมหน่อยค่ะ เผาเหรอ เราว่ามันจะมี moment หนึ่งที่ที่ทุกคนน่าจะแบบเคยเห็นในในใน โฟร์อีฟ Challenge ป่ะ มันมีอันนึงอะที่ที่ออมมันพ่ายแพ้ต่ออาไอ <laughs> รู้สึกจะเป็นกีฬาสีมั้ง น่าจะอันกีฬาสี ที่ตออมพ่ายแพ้ต่ออาไอแล้วแบบ <laughs> ออม ไม่รอด <laughs> ตลกดี พี่ไม้น้ำหนักเท่าไหร่คะ อุ้ย เราน้ำหนักขึ้นอะเราไม่ตอบได้ปะแบบคือมันน้ำหนักขึ้นไม่ตอนนี้ทุกคน เพราะว่า ค่ะ อยู่แต่ห้องโควิด เอาเป็นว่าเรากำลังพยายามเอา น้ำหนักลงอยู่ค่ะ ขอแคปหน่อยครับ อืม เย่ How do it, you do it, boy.
พี่มาถึงเท่าไหร่อ่ะร้อยหกสามค่ะ So fly I do and you do it boy Oh ไม่หนักแค่สองขีดอีโคก เขียนเพื่อตัวเอง พี่มายเคยทำศัลยกรรมอะไรไหมคะ ไม่เคยค่ะ ไม่เคยทำ อืมไม่เคย เรารู้สึกว่า คอมเมนต์กับเราไกลกันมาก แบบไกลจริงๆ หรือว่าจริงๆแล้วแบบว่าเราอาจจะแบบ มีเวรมีกรรมกับอินเทอร์เน็ตก็ได้นะทุกคน เออ บางทีเจ้า กรรมนายเวรอาจจะมาในรูปแบบของเน็ต ก็เป็นได้ <laughs> เซนเซกับน้องเมย์เลือกใคร เลือกน้องเมย์ค่ะ เนี่ยคือตอนนี้ในเมนอะมันเพิ่งถึงเรื่องจุดสืบไป ไม่สนใจใยดี ใช่เราสูงเกินไหลโค้กมาหน่อยหนึ่ง ฉันจะอายเราสูงมันหูอะหูโค้กหู หูบน พี่ไม้ขอกำลังใจในการสอบเข้าหน่อย สู้ๆ ค่ะ อืม แบบว่าอ่านหนังสืออาจจะแบบหนักหน่อยแต่ว่าสู้ๆ นี่เคยว่า พี่ไม้สูงเท่าไหร่ครับร้อยหกสามครับ เนี่ย แบบคอมเมนต์ดีเลยไม่ไหวแล้วเราคุยกับใครวะเนี่ย เคยเจอฮ่องกงไหมคะไม่เคยค่ะแมวออมใช่ไหม แต่แบบเราเจอแต่ใน ไอจีออม ฮ่องกงเหมือนแมวมีมอะน้องตลกอะ แม่เคยแพ้ตังหูไหมคะ เคยค่ะ แพ้บ่อยมากด้วย แต่ก็ยังอยากเจาะชอบ เดี๋ยววันที่หายใจ <laughs>